สวัสดีครับ ผมสินไทยวาตาบุชิครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ BeatBuddy Mini นะครับ ตัวให้จังหวะนะครับ วันนี้เราจะมาทำ footswitch กัน ตามไปดูครับ นี่คือเจ้าตัวขาผมก็ไม่เหมือนกับขาคนอื่นเนาะขาผมไม่มีกำลังนะครับ จะใช้ footswitch ตัวนี้ก็คงใช้กดไม่ได้นะครับเพราะขาไม่มีกำลังผมก็ต้องมาดัดแปลงเพื่อจะเอาติดไว้กับกีตาร์วันนี้มาดูกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกับเวลาจะทำ footswitch ในการแก้ไขเราต้องแก้ไขวงจรมันนิดนิดหนึ่งนะครับ R สเตอร์แล้วก็เป็นสาย clean สเตอริโอเนาะตามนี้นะครับเนาะทุกคนก็จะได้เห็นครับเหมือนกันเป็น2ขีดนั่นเองนะครับ เป็น jack phone ใหญ่นะครับ เป็น2ขีด เพื่อเราจะเข้าสร้างเข้ากับ footswitch อันใหม่ของเรา อันนี้ตัวผมสร้างเอง ก็เหมือนกับจำลองมาจากนี้แหละครับ ก็มีเป็นสวิตช์ธรรมดา แล้วก็มีสายแจ็คนี้เพื่อจะเสียบเข้ากับตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เนาะขาผมเหยียบไม่ได้เหมือนกับทุกท่านนะ ก็เลยคิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็เลยถ่ายคลิปไว้นะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้นำไปใช้นะครับ เราจะมาทำการแก้ไขวงจรนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวหัวแฉนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเราจะต่อตรงนี้มากับตรงนี้นะครับ ให้มันจ้ำมาเพื่อจะข้ามมาให้มันเป็น สังเกตดูที่มีนะครับ ขา footswitch นะครับ ตัวนี้เนาะมี input อันนี้ output อันนี้ output นะครับ อันนี้ input อันนี้ footswitch เท้านะครับ วงจรที่เราจะแก้ไขคือเราจะเชื่อมสายจากตรงนี้นะครับ จุดนี้นะมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วผมเชื่อมให้ดูนะครับ มันติดตรงนี้จะใช้ฝีมือนิดนึงในการเชื่อมนะครับได้หนึ่งเส้นแล้วนะครับ ได้หนึ่งเส้นนะครับผมไม่เป็นไรผมเอาสายยาวๆดีกว่าผมไม่ต้องตัด ผมไม่ได้เอาครีมตัดเข้ามาด้วยครับก็มาเชื่อมเข้าตรงนี้นะครับ สายนี้นะครับเชื่อมเสร็จแล้วจะเห็นนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับครับเชื่อมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เท่ากับผมทำตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะติดกับกีตาร์นะครับ เท่ากับผมย้ายตัว Start Stop มาไว้ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดแช่ ก็จะเป็น pattern นะครับ ตัวนี้ตัว stop นะครับ ตัวหยุดนะครับ หยุดทันทีนะครับ เอาลองดูครับ ติดตามกันนะครับ จำวงจรเรียบร้อยแล้วที่ผมนำเสนอนะครับ ในการทำ footswitch นะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้แทนนะครับ ดูนะครับ กดเข้าไป ก็เป็นอีก pattern หนึ่งนะครับ เปลี่ยนจังหวะลองดูเนาะ ลองใหม่นะครับ กดแช่ เป็นอีกหนึ่ง pattern นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ากดแช่ทีนึงกลับมา pattern แรก สองครั้งดับนะครับ ถ้าจะให้หยุดทันที ตึ๊บ กดตัวนี้ใช่ไหมครับ กดอีกทีก็ดัง ดับ เห็นไหมครับ กดส่ง หยุด ขณะที่ผู้ชมร้องเพลงกับเรา แล้วก็หยุด ให้มันขึ้นดังมาครับ พร้อมตอนไหนก็เล่นขึ้นมาอีกเลยครับ หยุด โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักดนตรีทุกท่านนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์สาระดีๆ กดไลค์ กด Subscribe ในช่อง YouTube ช่องฮักเลยของผมด้วยนะครับ Channel ขอบคุณมากครับ ศิลป์ไทย วาตาบุชิ ล่ำลาครับ สวัสดีครับ